อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีกันนะคะ คราวที่แล้วเราดูเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องขององค์ประกอบดนตรีกันว่าองค์ประกอบที่ต้องมีในดนตรีนะคะ มีอะไรบ้าง ดนตรีก็จะแบ่งเป็นดนตรีไทยกับดนตรีสากลนะคะ ดนตรีไทยกับดนตรีสากลมีความ เอ่อองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกันบางอย่าง แต่บางอย่างก็ไม่เหมือนกันก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ เริ่มจากดนตรีสากลก่อนนะคะ ดนตรีสากล องค์ประกอบของดนตรีสากลอย่างแรกเลยคือเรื่องของเสียงนะคะ เสียงหรือโทนนะคะ สักครู่นะคะ ขอโทษค่ะ เสียงหรือโทนนะคะ เกิดจากการที่บรรเลงเครื่องดนตรีหรือว่าขับร้องเพลงของมนุษย์นะคะ แล้วเรียบเรียงให้เกิดความ ผสมผสานกลมกลืนกันไป ทำให้เสียงเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ไพเราะ มีความแตกต่างของเสียงขึ้นอยู่กับคุณสมบัติ อื่นๆนะคะสำหรับ เอ่อ เรื่องของโทนเนี่ย มันจะมีเรื่องของการสั่นเอ่อ noise อันเนี้ยก็คือจะมีเกิดการสั่นสะเทือนที่ไม่สม่ำเสมอ มันมันมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเสียงดนตรีที่ได้มาจากการเป่าการร้องการดีดการสี มันจะมาในลักษณะของโทนเนื่องจาก การสั่นสะเทือนดำเนินอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นะคะ อันนี้คือเรื่องของเสียงองค์ประกอบแรกนะคะ ของดนดนตรีสากลคือเรื่องของเสียงต่อไปนะ สักครู่นะคะ ต่อไป ระดับเสียงค่ะ หรือที่เราจะ ได้ยินบ่อยๆ คือบีทอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เอ่อบีทเอ่อหรือระดับของเสียง ใช้คำว่าระดับของเสียงว่าระดับของเสียงคือความสูงต่ำ ของเสียงนะคะ ถ้าความถี่ ของการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็จะก่อให้เกิดเสียงสูงนะคะ แต่ถ้าความถี่ของการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ก็จะทำให้เกิดเสียงต่ำนะคะ ซึ่งภายในหูของคนเราเนี่ย หูของมนุษย์เนี่ย สามารถแยกเสียงได้ ว่า ความถี่สั่นสะเทือน สิบหก ครั้งต่อวินาทีถึงตั้งแต่ สองหมื่น ครั้งต่อวินาทีได้เลยนะคะ อันนี้คือเรื่องของระดับเสียงหรือว่าบีท นะคะ ต่อไปสีสันของเสียง tone color คืออะไร คือความแตกต่างของเสียงที่มาจากแหล่งกำเนิดที่แตกต่างกันทางด้านการเอ่อทางของดนตรีเนี่ย แล้วมาใช้เครื่องดนตรีประเภทต่างๆที่มันมีหลากหลาย เช่นสมมุติว่าเพลงหนึ่งเพลงอะยกตัวอย่างง่ายๆ ดูอย่างนี้มันอาจจะไม่เข้าใจ ดูคำอธิบายอาจจะงงๆ แหล่งกำเนิดเสียงแตกต่างกันคืออะไรใช่ไหมคะ ให้นึกง่ายๆ สมมุติเพลงหนึ่งเพลงครูให้โน้ตเพลงทั้งหมดเนี้ยสี่สิบกว่าคนเนี่ย ให้โน้ตเพลงไปเพลงเดียวกัน แล้วให้หยิบเครื่องดนตรีของตัวเองคนละหนึ่งเครื่อง เช่นครูหยิบไวโอลิน อ่า ใคร เอ่อ กีตาร์ เปียโน คาลิมบ้า แล้วแต่นะคะ แล้วก็มาเล่นเพลงเพลงเดียวกัน นะคะ เด็กๆก็จะรู้สึกว่า เอ่อ เขามีสีสันของเสียงของแต่ละเครื่องดนตรีแตกต่างกัน อย่างเงี้ยเข้าใจไหม เพราะว่าเพลงเดียวกันแต่เครื่องดนตรีคนละเครื่อง ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน เปียโนก็ให้ความรู้สึกแบบหนึ่ง เอ่อ สีสันของเสียงเป็นแบบหนึ่ง กีตาร์ก็เป็นแบบหนึ่ง คาลิมบ้าเป็นแบบหนึ่งนะคะ ไวโอลินเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่าเนาะ เพราะว่ามันมีเรื่องของ เอ่อ เครื่องดนตรีที่ประกอบเนี่ย มัน มันจะมีความเสียงสูงเสียงต่ำ อ่ะ เหมือนที่เราเรียนไปก็ เอ่อ อะไรนะ ไวโอลิน วิโอลา แล้วก็ เชลโล ดับเบิลเบส ทั้งทั้งที่รูปทรงเหมือนกัน แต่ขนาดต่างกัน ก็เลยให้เสียงสูงเสียงต่ำต่างกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ ทำให้สีสันของเสียงมันเกิดความแตกต่างกันไปนะคะ ต่อไป ท่วงทำนองค่ะ หรือเมโลดี้นะคะ เอ่อ ท่วงทำนองคือการจัดเรียงของเสียง ซึ่งมีความแตกต่างกันไปตามแต่ระดับเสียงนะคะ รวมทั้งความยาวของเสียง ตามปกติทั่วไปแล้วเนี่ย ดนตรีจะประกอบไปด้วยท่วงทำนองนะคะ โดยเป็นองค์ประกอบที่ง่ายต่อการจดจำมากที่สุด เอ่อ นอกจากนี้ท่วงทำนองตามที่ เอ่อ คือต่าง ท่วงทำนองต่างๆที่มันมีความหลากหลายเนี่ย จะมีคุณ จะมีลักษณะที่ตามองค์ประกอบของทำนองเพลงนั้นๆ เช่นสมมุติว่า เอ่อ เด็กๆเคยดู Hollywood Game Night ใช่ไหม ที่มันจะมีเกมหนึ่งที่อะไรนะ ที่ที่ให้ให้คนใบ้เห็นชื่อเพลง กูจำชื่อเกมไม่ได้ เอ่อ ที่ให้คนใบ้เห็นชื่อ
อีเมโลดี้เหรอครู
อะไรนะ
อีเมโลดี้เหรอครู
ใช่ อีเมโลดี้ นี่แหละ ก็คือให้คนใบ้เห็นชื่อเพลงใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บ เอ่อ คนฟัง ก็ต้องฟังใช่ไหม แล้วฟังเมโลดี้ ฟังเมโลดี้ก็คือฟังท่วงทำนองอันนี้แหละ สมมุติร้องเพลงอะไรออกมาต้องห้ามร้องโน้ตนั้นใช่ไหมคะ ให้ใช้ทุกเสียงเป็นสระอีใช่ปะ แล้วให้ฟังทำนองเอา อันนี้แหละค่ะ คือทำนองเนี่ยแหละ คือเมโลดี้อันนี้แหละนะคะ พอเราฟังทำนองแล้วเราก็ อ๋อ เพลงนี้คือ เอ่อ วันเกยตื้น เพลงนี้คือเพลงนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละคือท่วงทำนองนะคะ พอถูกเอามาจัดเรียงมันก็จะกลายเป็นหนึ่งบทเพลงนะคะแล้วก็ เอ่อถ้าทำนองไหนมันคุ้นๆหูมันก็จะติดหูเราใช่ไหมพอฟังแล้วเราก็จะรู้เลยใช่ไหมเนี่ยแหละเขาถึงเอามาใช้เป็นเกมนี้นะคะเขาเลยชื่อเพลงเออเขาเลยชื่อเกมว่า e melody เข้าใจไหมนะคะในการที่เขาใบ้ใบ้ด้วยใบ้ด้วยเสียงสระอีแทนการร้องนั่นแหละเพราะเราจะได้ยินแต่เสียง เอ่อทำนองเพลงที่เขาร้องออกมาเขาเราจะไม่ได้ยินเสียงคำเนื้อร้องเพราะเขาใช้ได้แต่สระอีนะคะ ก็เลยชื่อเกมว่า e melody ขอบคุณมากเลยค่ะคุณนึกชื่อเกมตั้งนานนึกชื่อไม่ออก <laughs> ขอบคุณค่ะต่อไปเสียงประสาน harmony ค่ะ ได้ยินบ่อยๆ harmony นะคะเสียงประสานคืออะไรเช่นสมมติว่าใน ไม่ว่าจะในการร้องเพลง ในการเล่นดนตรีนะคะ บางช่วงสมมุติบางช่วงจะมีการเล่นเดี่ยว ของเครื่องดนตรีหนึ่งชนิดเช่นสมมติว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงของ เล่นเปียโนนะคะแล้วบางท่อนที่จะมีการประสานระหว่างเปียโนกับไวโอลินหรือเปียโนกับกีตาร์ ช่วงที่ประสานกันระหว่างเครื่องดนตรีสองเครื่องเนี้ยเรียกว่าช่วงเสียงประสานนะคะคือมากกว่าหนึ่งหนึ่งเสียงนะคะหรือการร้องเพลงเช่นถ้าตอนแรกเนี่ย นักร้องร้องคนเดียวแล้ว ในท่อนบางท่อนมีนักร้องอีกคนออกมาร้อง พร้อมกันอันนี้เรียกว่าเสียงประสานนะคะ เป็นการผสมผสานของเสียงมากกว่าหนึ่งเสียงนั่นเองนะคะแล้วก็เอามาทำให้มันเกิดความซับซ้อนเกิดความแบบว่า ฟังแล้วมีเอกลักษณ์มีมีความ ไพเราะมากยิ่งขึ้นนั่นแหละค่ะ ต่อไปจังหวะนะคะดนตรีทุกประเภทมันต้องมีเรื่องของจังหวะความช้าความเร็วนะคะเพลงที่ใช้ประกอบการเต้นรำก็ต้องมีความสนุกสนานใช่ไหมมีความกระชับรวดเร็วให้ให้เหมาะกับการเต้นรำนะคะส่วนอ่ะสมมติกรณีของเพลงกล่อมเด็กก็จะมีความช้าๆฟังแล้วค่อนข้างช้าฟังแล้ว ต้องกล่อมแล้วเด็กต้องรู้สึกลุกง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ จังหวะมันเป็น การให้ความรู้สึกได้อย่างหนึ่งนะ นะคะถ้าจังหวะเร็วมันก็ให้ความสนุกสนานจังหวะช้าก็ให้ความ เอ่ออาจจะใช้ใช้จังหวะช้าในเพลงเศร้าเห็นไหมมันก็เปลี่ยนโหมด โหมดเพลงได้เลยนะคะจังหวะเป็นตัวกำหนด โหมดของเพลงนะคะ ต่อไป อ่ะเข้าสู่โหมดของดนตรีไทย นะคะดนตรีไทยเนี่ยเอ่อมีความแตกต่างกับดนตรีสากลอยู่นะคะ กรณีของดนตรีไทยนะคะองค์ประกอบที่มาอย่างแรกเลยคือเรื่องเสียงเหมือนกันแต่ความแตกต่างคือคือเขาเป็นเรื่องเสียงเหมือนกันนะแต่ความแตกต่างของเขาคือเสียงของดนตรีไทยเนี่ยประกอบด้วย ระดับเสียงทั้งหมดเจ็ดเสียงนะคะแต่ละเสียงมันมีช่องห่าง เสียงอย่างเท่าๆกัน นะคะแล้วก็ดนตรีไทยเราจะเรียกระดับเสียงแต่ละเสียงเนี่ยว่าทาง หมายความว่า ระดับเสียงของเพลงเพลงนั้นเนี่ย จะเขาเรียกว่าอะไรสมมติว่าเราจะมารวมวงเล่นดนตรีไทยกันนะคะครูถือซออู้มาใครถือเอ่อยกระนาดมายกฆ้องวงมามารวมวงกันแล้วเราก็จะมีการพูดคุยกันว่า เอ่อในเพลงหนึ่งเพลงที่เราจะเล่นกันเนี่ย เราจะใช้ทาง เอ่อ ทางไหน ใช้ใช้คีย์ไหน feel feel เหมือนว่าใช้คีย์ไหนอะค่ะ นะคะเพื่อเพื่อในการเล่นนะคะอันนี้คือเรื่องของเสียงนะคะ ในดนตรีไทยต่อไป จังหวะนะคะ อย่างที่บอก ไม่ว่าจะดนตรีไทยดนตรีสากลต้องมีจังหวะจังหวะสำคัญมากนะคะจังหวะมีความหมายก็คือในเรื่องของอัตราส่วนเอ่อขอโทษค่ะมาตราส่วนของระบบดนตรีที่ให้ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ ดนตรีไทยจะเป็นลักษณะของการที่เราเล่นจากช้าที่สุด ช้าที่สุดก็คือสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวนะคะสามชั้นคือช้าเลยเนิบมากนะคะแล้วก็มาเป็นสองชั้นแล้วก็มาเป็นชั้นเดียวคือเร็วแล้วก็สุดท้ายคือบางเพลงมีลูกหมดอีกลูกหมดก็ยิ่งเร็วกว่าชั้นเดียวอีกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือรูปแบบของดนตรีไทยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของจังหวะของดนตรีไทยกัน อ่ะ อย่างเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะจังหวะของดนตรีไทยเนี่ยอย่างแรกเลยจังหวะคือจังหวะสามัญสามัญคือปกติเลยยังไงก็ต้องมีนะคะสามัญคือปกติจังหวะทั่วไปที่นักดนตรีเขาใช้ เล่นเป็นหลักสำคัญกันนะคะก็คือสามชั้นช้าสุดเวลาเรียงลำดับของดนตรีไทยเราจะเล่นจากช้าสุดไปปานกลางแล้วก็ไปเร็วที่สุดนะคะอันนี้คือลักษณะของจังหวะสามัญเพลงส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จังหวะฉิ่ง นะคะ จังหวะฉิ่งคือจังหวะที่ใช้ฉิ่งเป็นหลักในการตี จังหวะสามัญเมื่อกี้เราจะดูได้จากในโน้ต นะคะดูได้จากในโน้ตเพลงหนึ่งเพลง นะคะ โน้ตเพลงหนึ่งเพลงจะเป็นจะเป็นตัวบอกว่าสามชั้นเราเล่นแบบนี้มันถึงจะช้านะคะแต่ละเครื่องดนตรีปฏิบัติแบบนี้มันถึงจะช้าอ่าอันนี้คือสามชั้นอันนี้คือสองชั้นอ่าเล่นแล้วจะอยู่ในระดับกลาง นะคะแล้วก็ชั้นเดียวเล่นแบบนี้เราจะอยู่ในระดับเร็วนะคะอันนั้นคือจังหวะสามัญแต่นี่คือจังหวะฉิ่งจังหวะฉิ่งฉิ่งเป็นสิ่งที่ เป็นหลักในการตีในวงดนตรีหนึ่งวงเสมออยู่แล้วนะคะทุกวงดนตรีต้องมีฉิ่งก็เลยมีเรื่องของจังหวะฉิ่ง โดยปกติเนี่ยฉิ่งจะตีชิง ฉับ ชิงฉับสลับกันไปตลอดทั้งเพลงนะคะแต่จะมีเพลงบางประเภทที่ตีเฉพาะฉิ่งตลอดเพลงเลยเช่นชิงชิงฉับแล้วแต่คือมันขึ้นอยู่กับว่าเพลงนั้นเพลงอะไรที่ใช้จังหวะฉิ่งแบบนี้นะคะแสดงว่ามันไม่ใช่เพลงที่เป็นจังหวะสามัญเหมือนที่ครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะว่าเอ่อ หรืออาจจะตีแบบอื่นก็ได้นะนะคะ ช่วงช่วงไหนที่เป็นอัตราจังหวะสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวก็ สมมุติว่าถ้าเป็นสามชั้น ฉิ่งก็ต้องตีชิง แล้วก็เว้นไป แล้วค่อยฉับ แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นสองชั้นก็จะเป็น ชิง ฉับ แต่ถ้าเป็นชั้นเดียวมันก็จะยิ่งตีเร็วขึ้น เอ่อลูกหมดก็จะยิ่งเร็วอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือจังหวะฉิ่งนะนะคะ ต่อไป อ่ะ มีภาพตัวอย่าง เดี๋ยวไม่เห็นภาพนะคะ เมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างสมมุติสามชั้นอย่างที่ครูบอกเราจะเล่นจากช้าที่สุดก่อนใช่ไหมคะสามชั้นสองชั้นแล้วก็ชั้นเดียวสามชั้นพอเราจะนับในใจหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วค่อยชิง แล้วค่อยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ฉับ นะคะมันนานมากเราจะสังเกตว่าเราทิ้งระยะในการตีเสียงชิงกับเสียงฉับเนี่ยนานมากมันบ่งบอกว่าเพลงนี้เป็นสามชั้นเพราะว่ามันมีตัวตกจังหวะที่ค่อนข้างช้านะคะ ต่อไปถ้าเป็นสองชั้นนะคะ สองชั้นก็จะเป็นนับนับเป็นห้องอันนี้คือหนึ่งห้องนะลูกหนึ่งห้องเพลงนะคะก็หนึ่งสองก็เปรียบเสมือนสมมุติว่าสมมุติว่าคนเล่นคนตีระนาดไปสี่ตัวโน้ต โดเรมีซอนอย่างเงี้ยค่ะพอโดเรมีซอนฉิ่งก็ตีตรงคำว่าซอนฉิ่งตรงตีตรงเสียงซอนอย่างเงี้ย ถ้าคนตีฉิ่งก็ใช้วิธีนับก็ได้หนึ่งสองสามฉิ่ง ตีฉิ่งตรงเสียงที่สี่ นะคะ แล้วก็ หนึ่งสองสามแล้วค่อยฉับ นะคะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งเพลงนะคะ ต่อไปถ้าเป็นกรณีของชั้นเดียวนะคะก็จะเป็นหนึ่งชิง เอ่อแทนแทนตรงสองเลยนะเราจะนับในใจเองเลยนะคะหนึ่งแล้ว ชิงแล้วก็สามฉับมันก็จะเป็นชิงฉับ เอ่อมันมันจะไม่ทิ้งนานขอโทษค่ะเอาใหม่ตั้งจังหวะใหม่นะชิงฉับชิงฉับชิงฉับมันขึ้นอยู่กับว่าเพลงเพลงนั้นอ่ะมันช้าหรือมันเร็วแค่ไหนในการเล่นวงวงดนตรีหนึ่งวงต้องต้องมีการ เล่นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เครื่องดนตรีทั้งทุกเครื่องจะต้องฟังเสียงฉิ่งฉิ่งเป็นตัวกำกับจังหวะนะเพราะฉะนั้นให้ฉิ่งมาตามเครื่องดนตรีเครื่องอื่นไม่ได้นะคะ ต่อไปอ่ะ จังหวะหน้าทับค่ะจังหวะสุดท้ายคือจังหวะหน้าทับนะคะจังหวะหน้าทับหมายถึงเกณฑ์การนับจังหวะที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี เอ่อเช่นตะโพนกองแขกโทนลำมนากองสองหน้าอะไรพวกนี้นะคะ เอ่อมาในการนับจังหวะอันนี้ก็เลยเรียกจังหวะหน้าทับ เช่นเอ่อกองแขกก็มันมีหน้าทับปกไก่หน้าทับลาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติงโจติงติงติงถังติงถังอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ในการเอาเสียงของกลอง นะคะเสียงของหน้าทับเนี่ยแหละมาเป็นตัวกำหนดในช่องของ โน้ตเหมือนที่เมื่อกี้ครูใส่ให้ดู ในเรื่องของฉิ่งอ่ะเหมือนกันนะคะใช้จังหวะหน้าทับแทนก็ได้นะคะหน้าทับตีตรงไหนแล้วฉิ่งตีตรงไหนมันก็จะลงล็อกพอดีกันพอดีนะคะ ต่อไป ทำนองของดนตรีไทยนะคะลักษณะทำนองเพลงที่มีของของดนตรีไทยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะทำนองเพลงที่มีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงสั้นเสียงยาวปนปนกันไปอยู่แล้วนะคะตามจินตนาการของของผู้กวีนะคะ มัน มันแล้วแต่เนาะว่าว่าทำนองเพลงจะเป็นแบบไหนนะคะ จะทำให้โครงสร้างทำนองของเพลงเพลงนั้นมีความแตกต่าง หรือต่างจากเพลงอื่นไปยังไงนะคะมันอยู่ในเรื่องของการมันขึ้นอยู่กับความแบบว่า เอ่อ ความสามารถของ กวีที่ที่แต่งเพลงเพลงนั้นขึ้นมานะคะความกว้างของเสียงใช้การเคลื่อนที่ของเสียงใช้ความกว้างของเสียงใช้ระบบเสียงก็แล้วแต่แล้วแต่คนคนทำ นะคะในอันนี้ในเรื่องของทำนองเพลงนะคะแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือทำนองของดนตรีไทยก็ต้องมีใช่ไหมดนตรีสากลก็มีทำนองใช่ไหมจำได้ไหมคะเมโลดี้เมื่อกี้ไงนะคะ <coughs> ไม่งั้นเพลงมันก็จะสมบูรณ์ไม่ได้นะคะ มีเนื้อเพลงแต่ว่าไม่มีทำนองมันก็ไม่รู้จะร้องยังไงเนาะ สักครู่นะคะ ต่อไป อ่ะมาดูกันในเรื่องของทำนองทำนองแยกออกเป็นในในทางของดนตรีไทยเนี่ยแยกออกเป็นทำนองทางร้องกับทำนองทางบรรเลงนะคะทำนองในทางร้องเนี่ยเป็นทำนองที่ เอ่อประดิษฐ์ การเอื้อนตามทำนอง เอ่อบรรเลงของเครื่องดนตรีเช่นบางท่อนที่หลังจากเครื่องดนตรีเล่นเสร็จ มันจะมีท่อนรับให้คนร้องเขาเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีบางท่อนให้ให้คนร้องร้องก่อนแล้วดนตรีรับหลังจากคำคำนี้ก็มีนะคะอันนี้คือลักษณะของทำนองทางร้องหรือว่ามันจะมีบทร้อง เอ่อลักษณะของบทร้องบางบางบทที่เป็นบทร้องร้อยกลองนะคะแล้วก็ร้องคลอไปในระหว่างที่ ดนตรีรับอย่างเงี้ยก็มีนะคะ โอเคต่อไปนะคะทำนองของการบรรเลงนะคะหรือทางลับ
ครูครับ
นะคะ ค่ะ
วันนี้มีเรียนไหมเอ้ยวันนี้มีเขียนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ
อ่ะทำนองในทางการบรรเลงนะคะหรือว่าการรับนะคะ คือเป็นการบรรเลงเครื่องดนตรีในวงดนตรีก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ทำนองไว้สำหรับบรรเลงทำนองหลักก็คือของในหนึ่งวงวงหนูนึกถึงวงดนตรีไทยนะคะฆ้องเนี่ยจะทำหน้าที่ตีเก็บทุกโน้ต นะคะตีเก็บทุกโน้ตโน้ตครบทุก ทุกทุกตัวทุกช่องนะคะเขาเลยเรียกว่าทางฆ้องนะคะ เอ่อในแต่ละท่อนจะจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะนิยมบรรเลงในแต่ละท่อนเนี่ยสองครั้งซ้ำกันเสมอ นะคะภายหลังมีการแต่งทำนองเพิ่มก็เขาเรียกว่า ท่อนที่สองมันไม่เหมือนกับท่อนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทางเปลี่ยน อันอย่างเงี้ยก็มีนะคะอันนี้คือลักษณะของดนตรีไทย ต่อไป อ่ะการประสานเสียงมีเหมือนดนตรีสากลนะคะ การประสานเสียงของดนตรีไทยก็คือเป็นการที่ดนตรี เล่นพร้อมกัน สองเสียงนะคะ ขนานกันไปหรือเลื่องตามจังหวะหรือลีลาของการ การเล่นของเครื่องดนตรีนั้นๆเช่นสมมุติว่าในท่อนนี้ระนาดเอกกับระนาดทุ้ม จะตีไปพร้อมๆกันแต่พอในท่อนต่อไปมันจะเป็นท่อนล้อกันสลับกันอย่างนี้ก็มีนะคะเช่นถ้าท่อนล้อเนี่ยดนตรีเอ่อเขาเรียกว่าเครื่องนำเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องนำเช่น ระนาดเอกซอด้วง อย่างเงี้ยค่ะเล่นนำไปก่อน อาจจะเข้อย่างเงี้ยเล่นนำไปก่อนแล้วก็ซออู้ระนาดทุ้มอย่างเงี้ยเล่นในวรรคที่เล่นล้อคือเล่นตาม สมมุติว่าสมมุตินะ โดเรมีซอนเลแล้วแล้วเอ่อเครื่องนำเล่นนำไปก่อนโดเรมีซอนเลแล้วเอ่อเครื่องตามก็จะ เล่นหลังจากที่เครื่องนำเล่นเสร็จก็จะโดเรมีซอนเลตามแล้วในขณะที่เครื่องนำต้องหยุดเพื่อให้เครื่องตามเล่นตามอย่างเงี้ยก็มีนะคะหรือเล่น มาเล่นรับกัน ก็พร้อมกันก็ก็มีนะคะขึ้นอยู่กับในแต่ละเพลงแล้วแต่ครูท่านทำแบบว่าครูที่เขาเอ่อคิดเพลงทำเพลงเนี่ยจะสร้างสรรค์เนาะนะคะอันนี้มันเป็นองค์ประกอบ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะประสานเสียงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อไป อ่ะ มาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามไม่มีอะไรมาก แค่จะถามว่าจำอะไรกันได้บ้างคะจากที่ครูอธิบายไป เปิดไมค์ตอบทีละคนตอบเสร็จแล้วออกได้เลยง่ายมากเดี๋ยวนะครูขอขยับ ขยับจอนี้แป๊บนึงเพราะว่า อยู่ดีๆครูก็ดำอยู่ดีๆแสงก็ไม่ตกเดี๋ยวนะ อ่ะมาค่ะใครพร้อมแล้ว
คือว่าตอบได้เลยใช่ไหมคะ
พูด
ดนตรีไทยป่ะครับดนตรีไทยป่ะครับ
ถาม ไทยหรือสากลก็ได้
ดนตรีสากลค่ะดนตรีสากลค่ะ
อ่ะไปเอิญตอบก่อนเลยดนตรีสากลหนู
เสียงโทนค่ะ
เริ่ม เสียงโทนโอเค ออกได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็คือตอบตอบหัวข้อที่หนูจำได้แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ หัวข้อที่จำได้พร้อมกับบอกประเภทว่าเป็นดนตรีไทยหรือดนตรีสากลแล้วก็ออกได้เลยโอเคไหมคะ ต่อไป ใครจะตอบบอกชื่อเล่นแล้วชื่อเล่นแล้ว
ดนตรีสากลครับ ม่อนครับ
ม่อนเชิญค่ะเชิญค่ะ
ระดับเสียง พีค สีสันของเสียง โทนคอลเลอร์
โอเค โอเคครับผ่านครับ
ท่วงทำนอง เมโลดี้
ใจเย็นๆม่อนเอาอันเดียวพอ
อ่ะ
ให้เพื่อนตอบโดยลูกไม่เป็นไรครับโอเคขอบคุณค่ะห้ามซ้ำกับคนก่อนหน้าแค่นั้นเองนะคะเพราะว่ามันจะ ชัดเจนว่าเราลอกเพื่อนคนก่อนหน้ามากเกินไปอ่ะไปค่ะใครพร้อมแล้วตอบเลยลูก
มันมีจังหวะของฉิ่งด้วย
ออกได้เลยนะอ่ะจังหวะ ดนตรีไทยหรือดนตรีสากลครับนักนักรบ
ใช่ครับ
ไทยโอเคครับ ออกได้เลยนะคะใครตอบแล้วออกได้เลยนะ
เมโลดี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ นักรบนักรบ นักรบห้องหนึ่งสิอ่ะต่อไปเมื่อกี้ใครตอบเมโลดี้นะ เมื่อกี้ครูได้ยินเสียงคนตอบว่าเมโลดี้อ่ะ ฮะ
ชัญญา
ชัญญาอ่ะชัญญาเมโลดี้ ดนตรีไทยหรือสากลคะ
สากลค่ะ
สากลโอเคค่ะออกได้ค่ะชัญญาพูดชื่อเล่นด้วยสิลูกเพราะว่าครูอ่ะไม่เห็นหน้าหนู เพราะว่าพวกเราเยอะมากนะ
จังหวะของเสียงครับครู
จังหวะของเสียงดนตรีไทยหรือสากลครับชิว
ไทยครับ
ๆครับเชิญครับ
ของครับ
ต่อไปใครจะตอบพูดชื่อเล่นก่อน กดยกมือไหม กดยกมือง่ายกว่าไหมถ้ากดยกมือง่ายกว่ากดเลยค่ะ อันไหนง่ายกว่าเอาอันนั้น ใครจะตอบกดยกมือเลยลูก ประภัสสรค่ะเชิญค่ะ
การประสานเสียงค่ะ
ดนตรีไทยหรือสากลคะ
ดนตรีไทยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ ต่อไปค่ะ รพีพัฒน์ค่ะ
ระดับเสียง เอ๊ะโทนเสียงครับ
ระดับเสียง ค่ะ เป็นของดนตรีไทยหรือสากล
สากลครับ
ครับถูกต้องออกได้เลยครับ ออกเลยนะใครตอบแล้วออกเลยนะเดี๋ยวครูงง เชิญค่ะใครจะตอบเอ่อกดเร็ว กดยกมือเลย ธนันชนกเชิญค่ะ
เออจังหวะของฉิ่งกับฉับ ของจังหวะของฉิ่งเออจังหวะฉิ่งฉับ
อะไรนะ จังหวะชิงอ่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
มันเป็นของดนตรีไทยหรือสากลคะจังหวะชิง
ดนตรีไทยค่ะ
โอเคค่ะผ่านออกได้ค่ะ ต่อไปพรีมค่ะพิลสินี
เออ เอม เออเออการเอมการเล่นล้อไปหรือยังอะคะครู แบบเหมือนเล่นตามกันนะคะ
อะไรนะ
ไปหรือยังคะ
อ๋อยังค่ะตอบได้
ค่ะ เออของเป็นของดนตรีไทยค่ะ
โอเคค่ะผ่านค่ะ ต่อไปเมื่อกี้คือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครนะชนาสินเหรอโชกุนไปไหนแล้ว
ผมครับอยู่นี่
ครับเชิญครับตอบครับ
ควบคุมเสียงแต่ ควบคุมเสียงไปยังเหรอครับ
ของดนตรีไทยหรือสากล
ไทยครับ
มีเหรอ
หรือว่าผมจำผิด
หนูหมายถึงอันไหนก่อนเดี๋ยวก่อนนะ หมายถึงจังหวะเหรอหรืออะไร
ครับ
อ่ะโอเค โอโอ ต่อไปค่ะใครจะตอบกดเลยนะ อืมอืมเมื่อกี้อยู่ไหน โทรหาโชกุน โอเค ใครจะตอบกดเลยลูกไปเร็ว พาทิตย์เชิญค่ะ
สีสันของเสียงครับ
ไทยหรือสากลคะ
สากลครับ
ถูกต้องค่ะตอบได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ นพพลค่ะ
เสียงโทน
นพพลตอบว่า
เสียงโทนครับ
อ๋อเสียงหรือโทนโอเคมันเป็นของดนตรีไทยหรือสากลคะ
สากลครับ
ถูกต้องค่ะออกได้ค่ะ
ครูครับ ตอบได้เลยไหมครับหรือว่าต้องยกมือก่อน
นนท์ กดกดยกมือก่อนสิลูกนนท์รัชกิจค่ะ
จังหวะหน้าทับครับ
เป็นของดนตรีไทยหรือสากลค่ะ
ไทยครับ
โอเคครับ ต่อไป โตดีค่ะเชิญค่ะ
การประสานเสียงครับ
การประสานเสียงของไทยหรือสากลคะ
ไป สากลครับ
โอเคครับ ต่อไปคุณธรรมเชิญครับ
ทำนองทำนองของดนตรีไทยครับ
โอเคครับ ผ่านครับ ต่อไปค่ะ ปริยพัฒน์ค่ะ
ระดับเสียงค่ะ
เป็นของดนตรีไทยหรือสากลคะ
สากลค่ะ
โอเคค่ะ ผ่านค่ะ เดี๋ยวนะ หาชื่อปริยพัฒน์ไม่เจอ อยู่ห้องอะไรนะลูก ห้องหนึ่งนะ งงละ โอเค ผ่านค่ะ ต่อไป ชวันวิทย์เชิญค่ะ
เมโลดี้ของสากลปะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ออกได้เลยครับ อ่ะ ใครจะตอบเร็ว เล็กตั้งสามสิบกว่าคน ทำไมเหลือเยอะเหลืออยู่เยอะจัง มา เร็ว ใครจะตอบตอบเร็ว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 
เร็ว
จะได้ออกลูก งั้นครูขอ กดหยุด record ก่อน
ตายแล้ว